ลิ้นติดโปรแฟร์ 66 คึกคัก ก้อง ปอ อรรณพ คอนเฟิร์มเมนูเด็ดฟิน ลิ้นระรัว คึกคักตลาดแตก เมื่อหนุ่มอารมณ์ดี ปอ อรรณพ พกความสำราญแวะไปชิมช็อปในงานลิ้นติดโปรแฟร์ 66 สร้างความสุขเสียงหัวเราะให้กับบรรดาพ่อค้าแม่ขาย ถูกใจสายช็อปสายชิม ที่พกโชว์ลีลา skill นักชิม ยกนิ้วให้กับทุกร้าน เมนูรสเด็ด เครื่องแน่นอร่อยฟิน เช็คอินได้ในงานลิ้นติดโปรแฟร์ 66 มหกรรมอาหารตำนานความอร่อย ที่เลือกสรรมาให้คุณได้เลือกช็อปแน่นทุกพื้นที่ เปิดตลาดแล้ววันนี้ถึง 3 เมษายน 2566 พร้อมกัน ณ ชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้า และชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ
ครับลิ้นติดวันนี้มางานลิ้นติดโปรแฟร์ปี 66 นะครับผมอิ่มหนำสำราญอันนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วของปีนี้ ซึ่งลิ้นติดโปรเนี่ยเขามีมาหลายปีแล้ว แล้วก็เราก็จะไปตามห้างต่างๆ ไปแบบรวมร้านอร่อยอร่อยเด็ด ๆ มาให้แบบคนที่มาเดินได้มาชิมมาช็อปกันนะครับ บอกเลยว่าแต่ละร้านเนี่ยเด็ดทั้งหมดเลย แล้วก็คัดมาแล้วนะครับ รับรองว่ามางานนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ครั้งนี้ก็จัดที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับผมก็สามารถมา จับจ่ายใช้สอยแล้วก็อาหารบอกเลยว่าเด็ดมาทั่วประเทศเลยครับ
ส่วนตัวแล้วตั้งแต่เรามาได้มาเดินเนี่ยเราแบบ
พี่ก้องเข้าเลยครับ
ถูกใจอะไรยังไงบ้างคะ
พี่ก้องมาพอดีเลยครับเข้าเลยครับ
อ๋อนี่ไงแม่งานมาแล้วครับสวัสดี
มาแนะนำเมนูเลยทันที
ค่ะค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์ปีนี้เด็ดยังไงบ้างครับ
เด็ดมากค่ะเพราะเรามีเมนูใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลย
อืม
เรามีนะคะเมนูที่เรียกว่าเป็นเมนูสุดยอดของหลายจังหวัดมาอยู่ที่นี่ด้วยอย่างเช่นบัวลอยแม่สุวรรณสองไข่
ใช่ครับ สองไข่
คุณมีกี่
อ่าสองเหมือนกันครับหมายถึงไข่ไก่ที่แบบชอบทานทีละสองเป็นไข่คู่
อ่า ที่บ้านค่ะ มีบัวลอยสองไข่นะคะแล้วก็มีพิซซ่าแบบเป็นแท่งก็มีนะคะ
พิซซ่าเป็นแท่งอ๋อแปลกใหม่แปลกใหม่
มีเป็นแท่งเป็นแท่งค่ะ แล้วก็มีนะคะเจ๊แมวพวกหมูย่างเมืองอะไรก็มีมาหมดเลยตอนนี้ของมาเยอะเลย
เมื่อกี้เดินผ่านร้านกุ้ยช่ายคนต่อแถวเยอะมาก
โอ้โห หมดแล้วค่ะกุ้ยช่ายเจ๊พริกค่ะ
โอ้แต่ละร้านคือคัดมาแล้วบอกเลยว่ามาไม่ผิดหวังแน่นอนอร่อยแน่นอน
ข้ามมาแล้วโอ้โห ของดีจริงๆค่ะแล้วบอกว่าอร่อยทุกคนมาแล้วไม่ผิดหวังนะคะต้องมากันค่ะมีแค่7วันค่ะ
ครับ
วันที่28มีนาถึง3เมษายนนี้เท่านั้นค่ะ
ใช่ครับผมที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับผมก็มากันได้
ค่ะ และบางส่วนก็ไปที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะด้วย
อ่า
ค่ะ
จริงๆพี่ก้องคัดเลือกร้านยังไงบ้างที่จะแบบว่ามาลงบูธ
อ๋อก็ต้องกินค่ะกินแล้วก็พยายามที่จะลองคัดเลือกว่าร้านไหนที่เด็ดสุดอันไหนที่พอเข้ารอบบ้างก็ต้องเลือกดูอันนี้เข้ารอบเป็นแบบ step ไหนที่แบบไหนต้องลองดูแบบเรื่อยๆค่ะ
นี่
สังเกตโปสเตอร์ดูเห็นไหมคะ
อ๋อโปสเตอร์เข้ามา
สายกินทั้งคู่เลย
หน้าพอดีรูเลยค่ะ
พอดีคำนะ
พอดีครับ
พอดีคำ
พี่ก้องค่ะทำไมถึงได้จัดพร้อมกันทั้งสองที่พร้อมกันเลย
อาหารอาหาร
ก็พอดีว่ามีแฟนๆเรียกร้องนะคะว่าถ้าเกิดจัดที่ปิ่นเกล้าแล้วอยากให้ไปจัดที่แจ้งวัฒนะด้วยเพราะ
ทีเดียวอะ
อ่า
แจ้งวัฒนะเองก็อยากให้มีคนไปเหมือนกันนะคะ
อืมคือตั้งแต่ปีที่แล้วที่ผมไปคือแฟนๆลิ้นติดโปรนี่คือมากันแบบคับคั่งมากแล้วแต่ละร้านคือเด็ดจริงๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอ่ะให้พี่ก้องย้ำหน่อยงานจะจัดถึงวันที่เท่าไหร่รวมถึงที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะด้วยนะคะ
ค่ะ งานนะคะ ค่ะอย่าลืมนะคะมากันได้เลยนะคะเพียงแค่7วันนั่นเองนะคะที่งานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะวันที่28คือวันเริ่มแต่วันนี้แล้วค่ะ
ใช่ครับ
ถึงวันที่3มีนาคมนี้ท่านเองนะคะมีแค่7วันนะคะบอกก่อนร้อยกว่าร้านค้าพันกว่าเมนูที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าและบางส่วนนะคะไปที่เซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะต้องมาให้ได้นะคะอย่าพลาดเลยค่ะ
ครับผม
เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ